สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ รายการเจาะเรื่องผ่านเลน ในครั้งนี้เราก็มาที่พื้นที่ทางการเกษตร มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมครับ มาเจาะเรื่องราวที่น่าสนใจของการทำนา พี่น้องเกษตรกร ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอลาดบัวหลวง มาพบกับคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่ง เกษตรกรผู้ที่มีจิตใจในเรื่องของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้การทำนานั้นสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสร้างอนาคตของการทำนาสามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี วิธีการที่น่าสนใจและแนวความคิดที่ทันสมัยรวมไปถึงความก้าวหน้าในหลักการในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรน่าสนใจ เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันเพื่อที่จะรับทราบเรื่องราวที่น่าสนใจกับคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่งในช่วงหน้าครับ
ครับข้าวพันธุ์กขสี่สิบเก้านะครับเป็นที่ยอมรับของชาวนาทั่วไปในด้านการให้ผลผลิตสูงสุดนะครับเพราะเป็นข้าวที่มี เมล็ดยาวนะครับและแง่ถี่ไม่ต่างจากกขสี่สิบเอ็ดแต่รวงยาวกว่าเมล็ดยาวกว่านะครับให้ผลผลิตสูงสูงสุดกว่าชนิดมากสูงสุดกว่าชนิดพันธุ์อื่นนะครับมีความต้านทานเพลี้ยกระโดดนะครับเป็นพันธุ์ที่โด่งดังตั้งแต่เริ่มรับรองพันธุ์แต่เกิดปัญหาก่อนที่จะมีพันธุ์ที่ ปลูกตามระบบนะครับ มีพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ปนออกมาก่อนนะครับจนทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าพันธุ์ที่ปลอมพันธุ์มานั่นคือพันธุ์กขสี่สิบเก้าจึงทำให้กขสี่สิบเก้าเนี่ยหลังจากที่ออกพันธุ์มาแล้วมีพันธุ์แล้วไม่เป็นที่โด่งดังเท่าที่ควรแต่ปัจจุบันนี้เกษตรกรหลายๆรายก็กลับมาปลูกกขสี่สิบเก้าเพราะเชื่อมั่นนะครับในผลผลิตและคุณภาพของข้าว เป็นข้าวที่มีลำต้นแข็งนะครับปลูกในฤดูฝนได้ แต่จุดอ่อนก็คือไม่ชอบอากาศเย็นนะครับถ้าเกิดอากาศหนาวจะทำให้ผลผลิตตกลงแล้วก็ไม่ชอบ ตากดอกในขณะที่ฝนตกพรำนะครับจะทำให้ เสียหายในเรื่องผลผลิตนะครับนี่สำหรับกขสี่สิบเก้าครับ
ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิตมาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ ที พี เอ็ม มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้า ซักผ้าเลือกไบโอคลีน ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ขจัดคราบไขมันคราบสกปรกได้ดี แช่น้ำค้างคืนไม่มีกลิ่นเหม็น ซักผ้าขาวและผ้าสีไม่ต้องปรับผ้านุ่ม ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซักได้ทั้งซักมือและเครื่องซักผ้า ผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้าราคาประหยัด โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง คุณผู้ชมครับ พื้นที่นาสีเหลืองอร่ามที่เรียกกันว่าทุ่งรวงทอง เกิดขึ้นที่ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวิธีการของการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาของคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่งเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรับเปลี่ยนการทำนามาปลูกข้าวหอมมะลิเพื่อที่จะทำให้มูลค่าของการทำนาข้าวนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของการเป็นเกษตรกรสามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี พี่อามีนครับ พื้นที่แถวเนี้ย ปกติทั่วไปเนี่ยเขาทำนาข้าวอะไรกันครับพี่
ครับส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องนำเรียนนะครับกับบรรดานะครับ พี่น้อง นะครับที่ต้องการรับทราบนะครับเกี่ยวกับปัญหาในการดำเนินการที่ นะครับเราได้ปลูกข้าวกันมาทุกๆปี ส่วนใหญ่แล้วในภาคกลางนั้น นะครับเราจะ ทำนาปรัง ส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวประเภทสา สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง แล้วก็นะครับสุพรรณบุรีสามหนึ่ง แล้วก็สุพรรณบุรีสามห้าหอมปทุมชัยนาท ซึ่งนะครับที่จริงแล้วเปอร์เซ็นต์ข้าว มันก็มีข้าวอยู่สามตัวที่เป็นข้าวที่ด้อยคุณภาพ นั่นคือข้าวสี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็ห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วข้าวประเภทนี้นั้น นะครับเราได้ปริมาณเยอะจริง นะครับแต่คุณภาพข้าวนั้นนะครับต่ำ ครับส่วนใหญ่แล้วข้าวพวกนี้ก็จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องข้าวแป้ง ส่วนข้าวที่จะนะครับบริโภคหรืออุปโภคนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกสามหนึ่งสุพรรณบุรี หอมปทุมชัยนาทพวกนี้จะแปรสภาพเป็นข้าวนึ่งได้ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกัน เมื่อราคาแตกต่างกันปุ๊บเนี่ย พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่แล้วจะปลูกข้าวแป้งเป็นหลัก นะครับในเขตภาคกลางแต่ปัญหาที่ตามมานั่นคือเกี่ยวกับราคาพืชผลทางการเกษตร ซึ่งนะครับเป็นราคาที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง ซึ่งเราก็นะครับรู้กันมาเป็นอย่างดี ว่าทุกวันนี้การปลูกข้าวนั้นเหมือนเข็นศพเข้าป่าช้า นะครับเมื่อเราเก็บเกี่ยวแล้วนำข้าวไปที่นะครับ ตลาดกลางหรือพ่อค้าคนกลางหรือโรงสี นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทางโรงสีหรือพ่อค้าคนกลางจะเป็นคนที่กำหนดราคาพืชผลทางการเกษตร นะเพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมเองนะครับทำหน้าที่เป็น ตัวแทนภาคเกษตร และก็นะครับเป็นสมาคม นะครับในช่วงที่โครงการรับจำนำไม่มี นะครับเมื่อโครงการรับจำนำหมดไปนั้น พี่น้องเกษตรกรต้องแบกภาระหนี้สินอย่างมากมาย ซึ่งเป็นหนี้สินที่นะครับเราทุกคนก็รู้กันเป็นอย่างดีแล้วว่า ไม่สามารถที่จะนำพาให้ครอบครัวนั้นอยู่ดีมีสุขได้ จึงได้หาวิธีการ นะครับในการแก้ไข นะครับปากท้องพี่น้องโดยได้นำข้าวหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเป็นงาข้าวที่คุณภาพสูง ที่นะครับตลาดต้องการนำมาเพื่อทำการเพาะปลูกและขยายพันธุ์และทดลองนะครับในการดำเนินการว่า นะครับถ้าปลูกไปแล้วผลเฉลี่ยของรายได้ หรือผลิตนะครับ น้ำหนักข้าว นะครับว่าได้ประมาณสักกี่ถัง
ข้าวที่พี่น้องหรือท่านผู้ชมจะไม่เชื่อเลยนะครับว่าเป็นนาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอยู่ในอำเภอลาดบัวหลวงนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งหลายท่านก็เป็นไปได้หรือที่จะมาปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทย มั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิตมาตรฐานฝีมือแรงงาน รถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ ที พี เอ็ม เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่ รวดเร็วทันใจ ที พี เอ็ม มาตรฐานไทยสู่สากล บริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้า ซักผ้าเลือกไบโอคลีน ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ขจัดคราบไขมันคราบสกปรกได้ดี แช่น้ำค้างคืนไม่มีกลิ่นเหม็น ซักผ้าขาวและผ้าสีไม่ต้องปรับผ้านุ่ม ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซักได้ทั้งซักมือและเครื่องซักผ้า ผลิตภัณฑ์ไบโอคลีนสูตรซักผ้าราคาประหยัด โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่น้องชาวนาทั่วประเทศในขณะนี้ เราได้มา เขาเรียกว่ามาดูนาข้าวที่พี่น้องหรือท่านผู้ชมจะไม่เชื่อเลยนะครับว่า เป็นนาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอยู่ในอำเภอลาดบัวหลวงนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งหลายท่านก็เป็นไปได้หรือที่จะมาปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเพราะปกติเราจะได้ เห็นข้าวหอมมะลิเนี่ยจะอยู่ในภาคอีสานเท่านั้น แต่วันนี้ไม่ใช่ครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชาวนาท่านหนึ่ง ท่านเป็นเลขานุการสมาคมชาวนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ท่านเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งขึ้นมา ด้วยหัวใจที่เป็นชาวนาตั้งแต่อายุ แปด ขวบนะครับ จนกระทั่งวันนี้ การต่อสู้ของท่านก็ยังเข้มแข็งจนกระทั่งก่อตั้งเป็นสมาคมขึ้นมานะครับ สมาคมชาวนาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ชื่อพระราชทานนะครับ แล้วก็สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ สวัสดีครับคุณอามีน
ครับสวัสดีครับ
ทรัพย์มั่งคั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผมเองนายอามีทรัพย์มั่งคั่งนะครับ ซึ่งนะครับเป็นเลขานุการของสมาคมชาวนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นาดำ
ครับ
เรื่อยมานะครับ เป็นข้าวนาปังทั้งหมดเป็นข้าวสมัยก่อนนั้นเราปลูกข้าวได้ไร่หนึ่งไม่ไม่เกินประมาณยี่สิบถัง นะครับหลังจากนั้นก็นะครับนักวิชาการหรือกรมการข้าวก็ได้ผลิตพันธุ์ข้าวขึ้นมา
ครับ
ซึ่งมีแต่ปริมาณที่มากขึ้น แต่คุณภาพของข้าวเริ่มด้อยลง
ครับ
นะครับเมื่อด้อยลงปุ๊บการที่พ่อค้าซื้อข้าวนั้นพ่อค้าซื้อข้าวทุกเม็ด นะครับและซื้อข้าวกองเดียว
ครับ
คำว่าข้าวทุกเม็ดข้าวกองเดียวนั้นจะไปรวมกันหมดไม่ว่าจะเป็นเม็ดเส้นเม็ดยาว หลังจากนั้นแล้วเมื่อตากเสร็จก็นำไปสี
ครับ
นะครับนำไปสีเสร็จก็นำออกจำหน่ายและขาย
ครับ
นะครับเมื่อข้าวเราส่งออกสู่ต่างประเทศนั่นหมายถึงราคาข้าวเราไปแข่งขันกับต่างประเทศไม่ได้
ครับ
เพราะไม่ใช่เป็นข้าวเม็ดเดียว
ครับ
ปัญหาที่ตามมานั่นคือราคาพืชผลทางการเกษตร
ครับ
นะครับที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้ยิ่งไม่มีโครงการรับจำนำแล้วพี่น้องชาวนาทุกวันนี้เอาตัวไม่รอดเลย
ครับ
ถ้าเราจะพิจารณากันหรือไปตรวจสอบทางธนาคาร เราก็เห็นว่าขณะนี้พี่น้องเกษตรกรต้องไปกู้ธนาคารนะครับกลับมาเป็นภาระหนี้สินรุงรัง
อ่ะ
ครับ
ครับตอนนี้ตัดเข้ามาถึงว่า เราเริ่มจากต้นทุนของเราเนี่ย อามีลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าไร่หนึ่งเนี่ยเราใช้เม็ดพันธุ์ไร่ละกี่ถังที่เราหว่านไปเนี่ย
คือในเนื้อที่สิบสามไร่นะครับ
อ่าครับ
นะครับผมใช้เม็ดพันธุ์ไปสามสิบถังกับเก้ากิโล
สามสิบถังเก้ากิโล
เก้ากิโลครับ
ครับ
ก็ประมาณสักนะครับไม่ถึงสามถังเพราะการซื้อข้าวมานั้นนะครับมันไม่ได้ซื้อข้าวที่คัด
ไม่ถึงสามถัง ครับ
ซื้อข้าวเป็นภาพรวม
ครับ
นะครับเราก็ค้นคว้าแล้วก็หาว่าทำอย่างไรจะได้ข้าวหอมนะครับพันหนึ่งศูนย์ห้าเอามา
อ่า
ทำการเพาะปลูก
อืม
เพื่อที่จะขยายพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะครับในการทำนาปีถัดไป
ครับ
นะครับก็พอดีก็ได้ประสานงานไปทางเกษตรอำเภอ
ครับ
นะครับโดยอดีตท่านนะครับก็คือท่านอาสามารถเรืองปาด
ครับ
ซึ่งเป็นเกษตรอำเภอลาดบัวหลวงนะครับท่านก็ได้ปลดเกษียณแต่ท่านก็ได้ปลูกข้าวหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้าผมเองก็ไปขอซื้อท่านมา
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็นะครับวัตถุประสงค์จริงๆแล้วก็เพื่อการขยายพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะครับ
อ่า
ต้นทุนในการที่ลงทุนในขณะนี้ครับในเนื้อที่สิบสามไร่นั้น
ครับ
ผมใช้ต้นทุนทั้งสิ้นครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กับหนึ่งร้อยบาท นะครับอย่างที่ผ่านมานั้น เราต้องปลูกข้าวได้ถึงหนึ่งตัน แต่ว่าราคา เจ็ดพัน นะครับท่านจึงมีเงินสุทธิเหลือเพียง สองพัน นะครับถัวเฉลี่ยเป็นค่าแรงรายเดือนสี่เดือนนั้นท่านก็จะเหลือประมาณเดือนละห้าร้อยบาท แต่ถ้าท่านปลูกข้าว นะครับได้สุทธิประมาณแปดสิบถัง เจ็ด แปด ห้าสิบหกท่านจะเหลือเงินทั้งหมดทั้งทุนและกำไรนั้น ห้าพัน กว่าหกร้อยบาท หากค่าต้นทุน ห้าพัน ท่านก็จะเหลือหกร้อยบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้ว ที่พี่น้องเกษตรกรนั้น จะต้องหันกลับมาและให้ความสำคัญในการปลูกข้าว ซึ่งเป็นข้าวคุณภาพสูงและปลอดสารพิษ เพราะนั่นหมายถึงตลาดกำลังต้องการ นะครับในการจะรณรงค์ให้ปลูกข้าวคุณภาพ นั่นก็คือข้าวหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะปลูกแถวขอนแก่น ในยี่สิบจังหวัดของภาคอีสาน นะครับเพราะนั้นนะครับข้าว หอมมะลินั้นไม่ใช่ว่าภาคกลางปลูกไม่ได้ ถ้าท่านสนใจ ถ้าท่านต้องการจะรับทราบข้อมูล นะครับติดต่อประสานงานกับผมได้เลย นายอามีทรัพย์มั่งคั่ง บ้านเลขที่หกสิบแปดหมู่สี่ตำบลสามเมือง อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะครับได้ทุกเวลา เพราะต้องการให้พี่น้องเกษตรกร นะครับ ลืมตาอ้าปากได้และช่วยกันในการพัฒนาและน้อมนำเอาพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นคือเศรษฐกิจพอเพียงเอามาปฏิบัติ ปลอดสารครับ ปลอดสาร วิธีวิธีการทำเริ่มต้นเลยนะครับผมเองก็ทำเทือกแบบนาปัง นะครับหลังจากทำเทือกเสร็จเรียบร้อย ผมก็ได้หว่านข้าวนะครับหอมมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้านี้ลงไป ในเนื้อที่ข้าวนะครับประมาณสามสิบกิโล อ่าสามสิบถังกับเก้ากิโล หลังจากหว่านไปแล้วนะครับผมก็คุมหน้าดิน นะครับโดยใช้ยาคุมหน้าดิน เมื่อคุมเสร็จเรียบร้อย นะครับได้ประมาณสักสิบห้าวันถึงยี่สิบวันผมก็จะฉีดคุมข้าวอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเก็บหญ้าที่มันงอกที่มันหลุดจากการ อ่า ฉีดยาคุม และหลังจากนั้นปุ๊บเมื่อได้ข้าวประมาณสักหนึ่งเดือน ผมก็หว่านปุ๋ยนะครับอินทรีย์เคมี ไปสี่ลูก นะครับหลังจากหว่านนั้นผมก็ทิ้งไปเลย นะครับโดยไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับจนกระทั่งนะครับอ่า ก่อนที่ข้าวรับท้อง นะครับก็ได้ดำเนินการในการฉีดฮอร์โมนไปหนึ่งครั้ง นะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แล้วใส่ครั้งเดียว กระทั่งข้าวออกรวง นะครับก็ฉีดเป็นพวกข้าวปุ๋ยฮอร์โมน ปุ๋ยที่ดำเนินการในการบำรุงรวง หลังจากนั้นผมก็ปล่อยเลยนะครับว่าข้าวก้มตูมปุ๊บผมก็ ปล่อยน้ำทิ้งเลย เพราะอะไรครับข้าวหอมมะลินั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าวที่ค่อนข้างสูง นะครับสูงสักนิดหนึ่ง ก็ห่วงว่าการเกี่ยวข้าวนั้น ส่วนใหญ่แล้วเราใช้รถเกี่ยวข้าว กลัวพื้นที่นั้นนะครับจะไม่แห้ง และเวลาเก็บเกี่ยวนั้นจะเกิดความเสียหายนะครับก็ได้เปิดน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่เคยปฏิบัติหรือทำอะไรเลย นะครับจนนะครับ ได้นะครับมีนะครับสถานีประชาชนหรือสถานี ทีวียี่สิบสี่นั้น ได้ออกมาสัมภาษณ์โดย นะครับท่าน คุณคุณพี่ หนึ่งดิน นะครับซึ่งผมก็ได้ประสานงานกับท่านจากรายการนะครับทีวียี่สิบสี่ เพราะท่านออกเกี่ยวกับรายการภาคเกษตร ท่านก็สนใจ นะครับก็ประสานงานคุยกันแล้วก็โอเคเมื่อท่านมาเห็นปุ๊บ ท่านก็รับซื้อหมดเลยเรื่องพันธุ์ข้าวทั้งหมด นะครับจนพี่น้องขณะนี้ต้องการจะเอาข้าวเนี้ย อขอซื้อคนละเกวียนสองเกวียนเพื่อจะนำไปเอาไปสีข้าวกินผมก็บอกว่าตรงเนี้ย ต้องขอกันเลย นะครับขอกันเลยเพราะอะไรเพราะผมได้ตกลงกับเขาไปแล้ว ส่วนปีหน้าฟ้าใหม่นะครับก็มีนโยบายในการจะขยายหมดเนื้อที่ประมาณร้อยไร่ นะครับเพื่อรองรับ เกี่ยวกับบรรดาพี่น้องที่ต้องการเขาปลูก นะครับและซื้อเอาไปสี นะครับก็อยากจะบอกพี่น้องนะครับถึงคุณค่าข้าวหอมมะลินะครับว่าขณะนี้ท่านซื้อข้าวสาร นะครับท่านซื้อข้าวสารจากตลาด ถ้าเป็นหอมมะลิแท้นั้นจะตกที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท แต่ท่านซื้อนะข้าวเปลือกในประมาณสักหมื่นสองเนี่ย นะครับท่านตากเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าท่านสีปุ๊บเนี่ยข้าวหนึ่งตันนะครับ ท่านจะได้เนื้อข้าวถึงหกร้อยกิโล นะครับในหกร้อยกิโลนั้นนะครับถ้าเราคิดโลละสี่สิบหก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับท่านมีกำไรครึ่งหนึ่งแรงเงินตอนนั้นที่กำไรครึ่งนั้นท่านสามารถเอามาดูแลครอบครัวได้เลยเพราะถ้าปีหนึ่งเนี่ยท่านต้องกินข้าวเป็นตันอยู่แล้ว นะครับเป็นตันอยู่แล้วในสิบสองเดือนเนี่ย นั่นคือผลกำไรที่ท่านได้ แต่ถ้า นะครับท่านซื้อในกิโลกรัมละสามสิบ หก สามสิบแปดท่านยังมีเม็ดเงินเหลืออีกต้อง หกพัน นะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับมา ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไข นะครับเพื่อให้เกษตรกรเรานั้นยืนด้วยลำแข้งของตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งรัฐบาลเหมือนเด็กอ่อนสมัยนี้ นะครับไม่ว่าจะทำอะไรพอขาดทุนแล้วก็เรียกร้อง แต่ถ้าเรานะครับปลูกข้าวได้มีคุณภาพ นะครับพ่อค้าคนกลาง นะครับต่างๆหรือทางผู้จำหน่ายหรือผู้ที่ส่งออกเขาจะมาติดต่อประสานงานเองถ้าข้าวเราเพียงพอที่จะส่งเขานะครับไปดำเนินการในการที่จะเอาไปขาย เพราะนั้นก็ขอฝากกับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่ง นะครับเรา ฐานะที่เป็นเกษตรกร ถ้าเราย่ำอยู่กับที่หรือเดินไม่เดินข้างหน้า นะครับคิดว่าอาชีพของเรา นะครับทำอะไรก็ได้ ถึงเวลาปลูก แต่ท่านต้องถามตัวเองว่าเมื่อปลูกแล้วขาดทุนท่านจะปลูกทำไม ฮะเราต้องหาทางออกร่วมกันนะครับมีอะไรเรามาคุยกันในฐานะที่ผมเป็นสมาคมท่านสามารถที่จะปรึกษาหรือผมได้ตลอดเวลาทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือผลพวงของความคิดแนวความคิดอันก้าวหน้าของเกษตรกรชาวนาที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นามว่าคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่ง ปรับเปลี่ยนในการปรับปรุงการทำนาเปลี่ยนเป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพ พัฒนาในเรื่องของคุณภาพของข้าวให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงว่าเป็นแรงจูงใจในการที่จะสร้างความต้องการให้กับตลาดทำนาตามความต้องการของตลาดเพื่อผู้บริโภค ทำให้ความต้องการของพี่น้องที่อยู่รอบๆบริเวณนี้อยากจะบริโภคหรือว่าทานข้าวของคุณพี่อามีนทรัพย์มั่งคั่ง แต่ก็น่าเสียดายในครั้งนี้เนื่องจากว่าคุณภาพดีที่ทำมาก็มีผู้รับซื้อไปในการที่จะไปพัฒนาพันธุ์รวมไปถึงว่าจะไปสีในการที่จะไปจำหน่ายนะครับให้กับผู้บริโภคได้ทานอาหารทานข้าวอร่อยที่มีคุณค่าจากพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมครับ นี่คือเป็นแนวทางของการพัฒนาอาชีพเกษตร ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการที่จะศึกษาเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ พี่น้องเกษตรกรชาวนา ก็จะได้มีโอกาสในการพัฒนาอาชีพการทำนาของตนเอง ให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีให้กับอาชีพเกษตรของประเทศไทยของเรา วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ เราจะจากลากันไปก่อน กลับมาพบกันเหมือนเดิม ที่นี่ทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน วันนี้สวัสดีครับ